สวัสดีค่ะเพื่อนๆหุ่นดีมีสุขภาพกันทุกคนวันนี้เราก็ไปตัด เอา พริกที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ วันนี้มันปลูกมันก็ปลูกไม่กี่ต้นเองหรอกประมาณ สี่ห้าต้นแล้วมันก็ขึ้นทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอมองไปที่หลังบ้านเราเห็นว่ามันมี มีเม็ดออกมาเราก็เลยต้องไปตัดเยอะมากมากเลยแต่ก่อนเนี่ยตัดแจกนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนแจกเราก็ เลยต้องเก็บเอาไปล้างใส่ตู้เย็นแล้วก็ เอาใส่ไว้ใน freezer ไว้มันก็จะเก็บเอาไว้ได้ ทั้งปีหรือว่าเป็นหลายๆปีเลยนะคะเราก็มาดูว่ามีมีพริกอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังบ้านนะคะอาจจะได้ยินเสียงนกบ้างเพราะว่าต้นต้นโอ๊กต้นต้นเนี้ยมันจะมี อยู่หลายต้น <laughs> ก็ใช้ pruner ซื้อมาจากร้าน Dollar Tree นะคะแค่เหรียญเดียวแต่ว่าตอนนี้มันขายประมาณหนึ่งเหรียญยี่สิบห้าเวลาเจอเราก็จะซื้อมาตุนไว้สักประมาณหนึ่งหนึ่งชิ้นเพราะมันไม่ไม่ ไม่แพงโอเคเราก็มาดูว่าพริกของเรามีอะไรบ้าง โอเคมีหลากหลายมากเลยนะคะทั้งพริกไทยพริกเม็กซิกันอะไรพวกเนี้ย โอ้เยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ โอเคพริกที่เราเห็นแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นพริกเม็กซิกันชื่อว่าฮาเบเนโรนะคะ ถ้าหากว่าเราไปที่ร้าน superstore ซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งเนี้ยเขาขายแพงมากเลยเราเห็นแค่แบบไม่กี่ลูกก็ สามสี่ เหรียญแล้วนะคะราคาเท่าไหร่ก็คูณสามสิบ ก็เหมือนลูกละลูกละเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เวลาปลูกเองแล้วมันขึ้นเยอะมากขึ้นมาเยอะทีเดียวอันนี้จะเป็นพริกเม็กซิกันอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าชื่ออาจจะจำไม่ถูกนะคะขึ้นด้วยตัว S <laughs> พริกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็มีความเผ็ดเหมือนกัน ส่วนนี้เราก็จะเป็นพริกไทยสำหรับตำส้มตำธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีพริกจินดาด้วยมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า พี่ oey อันเนี้ยเขาเรียกว่าพริกจินดานะคะภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่า เอ่อ long chili ก็คือเพราะว่าตัวมันยาวมันยาวมากๆเลยเราก็ไม่รู้แต่ว่ามีน้องคนไทยที่เขา เราบอกว่าเออมีพริกขึ้นนะอยากเก็บก็มาเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่ไม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เงี้ยนะคะมันก็จะกลายเป็นพริกแบบนี้อันนี้จะเป็นพริกจินดาไทยเนาะแบบของไทย แล้วก็ยาวๆแบบเนี้ยเมื่อเทียบกับพริกตำส้มตำอันนี้ก็จะเป็นอ้วนๆหน่อยอันนี้จะพวกฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเป็นพริกเอ่อไทย chili pepper ส่วนนี้นะคะพริกหยวกของเราหาซื้อยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มีขายแบบสดๆแบบนี้เราต้องปลูกเองเอ่อต้นเนี้ยมีต้นมีสองต้นนะคะที่ปลูกไว้ที่บ้าน สองปลูกมาเป็นปีกว่าๆมันถึงจะออกลูกแบบประมาณตอนแรกเราก็คาดหวังว่ามันคงจะคงจะไม่ขึ้นแล้วอันนี้มันก็เริ่มแก่มันก็เลยเริ่มออกเป็นสี แต่ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชันเนี้ยนี้เราจะเห็นที่เมืองไทยเยอะใช่ไหมคะ เห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย พริกนี้หายาก ก็ได้ประมาณนี้แหละ อ่า ส่วนพริกพวกนี้นะคะ เราก็เอาไปทำแจ่วก็ได้ เผ็ด อันนี้เผ็ดมากๆเลย เวลาเราทำกะเพราเราก็ใช้แค่เม็ดเดียว แล้วก็ ใช้กระเทียมโขลกสับๆหยาบๆประมาณ พริกเหล่านี้นะคะ เห็นแค่นี้เมืองไทยก็คงจะราคาไม่แพง เอ่อ แต่ว่าที่นี่ใครที่คนไทยเนาะเราก็กินพริกกินเผ็ดบ้าง เราก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นก็แล้วกัน เก็บไว้ใน freezer นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมา บอกวิธีการเก็บถนอมอาหารให้เก็บเอาไว้ได้คงนานประมาณเป็นการ save เวลาในการทำกับข้าว เวลารีบๆ เวลาเราไม่มีเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ